สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจมากนะครับ มาจากชื่อหนังสือเลย เปลี่ยนความคิดเป็นเงินล้าน ฟังดูครั้งแรกนี่เหมือนเวทมนต์นิดๆนะครับ ว่าเอ๊ะแค่เปลี่ยนความคิดเนี่ยนะจะทำเงินล้านได้จริงเหรอ วันนี้เราเลยอยากมาลองดูกันครับว่า เบื้องหลังแนวคิดเนี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ มีกระบวนการจริงๆไหม หรือว่าเป็นแค่ความหวังลมๆแรงๆ มาเริ่มตรงคำว่าเปลี่ยนความคิดกันก่อนเลยครับ ในบริบทนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่แค่คิดบวกอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่คิดบวกสวย
ครับ มันน่าจะลึกกว่านั้นไหมครับ อาจจะแบบว่าเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงินไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่เลย คือมันต้องเปลี่ยนถึงแก่นเลยนะ อย่างมุมมองว่าเงินหายากต้องประหยัดสุดๆ อันนี้อาจจะต้องปรับ หรือที่สำคัญมากๆ คือเรื่อง mindset ที่พูดกันบ่อยๆ นะคะ จาก fixed mindset ที่เชื่อว่า เฮ้ย ฉันไม่เก่งเลข ฉันจัดการเงินไม่ได้หรอก ก็ต้องเปลี่ยนเป็น growth mindset คือเชื่อว่า เออ เรื่องเงินเนี่ยมันเรียนรู้ได้พัฒนาได้นะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจเรื่อง growth mindset ครับ ที่เชื่อว่าเราพัฒนาได้
ถูกต้องค่ะ พอเชื่อแบบหลังนี่แหละค่ะ มันถึงจะเปิดใจให้เรากล้าที่จะไปศึกษาหาข้อมูล หรือกล้าลองทำอะไรใหม่ๆไงคะ เช่นแบบไปลงคอร์สการเงิน หรือลองเริ่มธุรกิจเล็ก ๆ จากไอเดียที่เรามีอยู่
แต่ทีนี้หลายคนก็พยายามนะครับ พยายามเปลี่ยนความคิดแล้ว แต่เอ๊ะทำไมยังไม่เห็นผลเป็นเงินล้านสักที กลไกจริง ๆ ที่มันเชื่อมความคิดกับการสร้างเงินเนี่ย มันทำงานยังไงครับ มันมีอะไรมากกว่าแค่เปลี่ยนความเชื่อไหมครับ
คำถามดีค่ะ คือความเชื่อเป็นแค่จุดสตาร์ทนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือมันต้องเชื่อมไปสู่การลงมือทำที่มันสอดคล้องกันด้วย คือความคิดใหม่ เช่น ฉันทำได้ ฉันสร้างรายได้เพิ่มได้ มันต้องนำไปสู่การวางแผนก่อนค่ะ วางแผนแล้วก็ต้องมีกลยุทธ์ที่มันจับต้องได้ เช่น โอเค ฉันจะแบ่งเวลามาทำไอเดียนี้เสาร์ละ 2 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ แล้วก็ลงมือทำตามแผนนั้นจริง ๆ ค่ะ ทำสม่ำเสมอด้วยนะ แล้วก็สำคัญมากคือต้องวัดผลแล้วก็ปรับปรุง ไม่ใช่ทำไปเรื่อย ๆ แบบไม่มีทิศทาง
อ๋อ ครับครับ เหมือนเป็นวงจรเลย
ใช่ค่ะ อย่างคนเชื่อว่าลงทุนได้ เขาก็ไปเริ่มหาข้อมูล กลยุทธ์ แล้วก็ลองเปิดพอร์ตลงทุนน้อยๆ ก่อน แล้วก็ดูผล ล้มบ้างได้บ้าง ก็เรียนรู้ไป วัดผลปรับปรุง วงจรแบบนี้ล่ะค่ะ ที่มันค่อยๆ สร้างความมั่นใจ แล้วก็สร้างผลลัพธ์จริง ๆ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าอุปสรรคสำคัญ อาจจะไม่ใช่แค่ความคิดลบอย่างเดียว แต่คือการที่มันไม่เชื่อมไปสู่การลงมือทำที่มีแบบแผน แล้วพวกความกลัวล่ะครับ ความกลัวล้มเหลว หรือแบบไม่มั่นใจในตัวเองเลย พวกนี้มันเข้ามาขวางยังไงบ้างครับ
โอ้โห แน่นอนค่ะ พวกนี้ตัวตัดวงจรชั้นดีเลยค่ะ ความกลัวนี่ทำให้ไม่กล้าเริ่มเลยนะคะ ทั้งๆที่อาจจะมีไอเดียดีๆ แผนดีๆ แล้วนะ แต่ไม่กล้าก้าวแรก หรือบางทีมีความคิดว่า เอ้ย เราไม่เก่งพอหรอก ไม่ดีพอ โอกาสมาก็มองไม่เห็นหรือไม่กล้าคว้าไว้
อืม จริงด้วยครับ
ค่ะ การจะก้าวข้ามตรงนี้ไปได้เนี่ยก็สำคัญพอๆกับมีไอเดียเลย ซึ่งอาจจะต้องเริ่มจากการสร้างความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ก่อน small wins พอทำสำเร็จเล็กๆ บ่อยๆ ความมั่นใจมันก็ค่อยๆ มาค่ะ แล้วก็มองความล้มเหลวเป็นบทเรียนไป
พอเห็นภาพชัดขึ้นครับว่ามันต้องทำคู่กันไปทั้งข้างในคือปรับความคิดจัดการความกลัว กับข้างนอกคือวางแผนลงมือทำวัดผล ทีนี้ถ้าพูดถึงการลงมือทำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น พอจะยกตัวอย่างกลยุทธ์ที่หนังสือแนวแนวนี้อาจจะพูดถึงได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะมีอย่างแรกคือมองหาปัญหาค่ะ แทนที่จะรอโอกาสอย่างเดียว ก็ลองมองว่า เอ๊ะ รอบตัวเราคนมีปัญหาอะไรที่เราพอจะแก้ได้ด้วยทักษะที่เรามี อันนี้เป็นจุดเริ่มธุรกิจได้เยอะเลยนะคะ
ครับครับน่าสนใจ
อย่างที่ 2 ก็คือเริ่มเล็กๆ ทดสอบตลาดก่อน แบบ Lean Startup ที่เขาฮิตๆกัน คือไม่ต้องทุ่มเงินตูมเดียว ลองทำอะไรง่ายๆ ออกมาทดสอบก่อนว่ามีคนต้องการจริงไหม แล้วค่อยขยาย
อ๋อ ค่อยๆ ไปทีละขั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็สร้างรายได้หลายทาง อันนี้ก็สำคัญ ไม่พึ่งทางเดียว ลองดูว่าเรามีอะไรเปลี่ยนเป็นเงินได้บ้าง ความรู้ทักษะหรือเวลาว่าง และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือ วินัยทางการเงินค่ะ ทั้งเก็บออม ทั้งลงทุน ต้องสม่ำเสมอ ซึ่งมันต้องอาศัย mindset ที่มองเป้าหมายยาวๆด้วย
ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องคิดบวกจริงๆอะนะครับ แต่มันคือการปรับทัศนคติที่รากฐานเลย แล้วก็ต้องมีวินัย มีกลยุทธ์ในการลงมือทำด้วย
ใช่ค่ะ แก่นมันคือความสมดุลระหว่าง วิสัยทัศน์หรือความคิดใหญ่ ๆ กับการลงมือทำจริง ๆ จังๆ
ครับ
ความคิดที่ถูกมันให้ทิศทางให้แรง แต่การกระทำที่ถูกและสม่ำเสมอต่างหากที่สร้างผลลัพธ์เป็นตัวเงินขึ้นมา พอทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์มันก็อาจจะโตไปถึงหลักล้านได้จริง ๆ ค่ะ
สรุปได้ว่ากระบวนการเปลี่ยนความคิดเป็นเงินล้านเนี่ย มันคือการเดินทางที่เริ่มตั้งแต่ปรับ mindset เรื่องเงิน เรื่องความสามารถตัวเอง แล้วก็ต้องสู้กับกำแพงในใจเราด้วย แล้วแปลงความคิดออกมาเป็นแผน เป็นการลงมือทำที่วัดผลได้จริงจัง
ใช่ค่ะ และที่สำคัญมากๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ เนี่ย มันมักจะเริ่มจากจุดเล็กนิดเดียวเลย คือการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนความคิดหรือความเชื่อข้างในของเราเองก่อนเป็นอันดับแรก
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองคิดกันนะครับว่า อะไรคือความเชื่อจำกัดทางการเงิน แค่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ที่ถ้าเราเปลี่ยนมันได้ตั้งแต่วันนี้ มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บนเส้นทางสู่ความสำเร็จทางการเงิน ในแบบฉบับของเราเองได้ครับ